วิธีการติดตั้งผนังวีว่าบอร์ดสไตล์ลอฟท์ เริ่มจากการติดตั้งโครงคร่าวและแผ่นวีว่าบอร์ด ขั้นตอนแรก วัดขนาดของผนังภายในแบบโชว์ผิวที่ต้องการติดตั้ง และกำหนดแนวของผนังไว้ที่พื้นและฝ้าเพดาน จากนั้นติดตั้งโครงคร่าวเหล็กชุบสังกะสีตัว U ตามแนวเส้นที่ตีไว้ โดยใช้โครงคร่าวตัว U หน้ากว้าง เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ที่มีความหนาอย่างน้อย ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ยึดด้วยพุกเหล็ก แล้วจึงติดตั้งโครงคร่าวเหล็กชุบสังกะสีตัว C เข้าไปในโครงตัว U โดยใช้โครงคร่าวตัว C หน้ากว้าง เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร ที่มีความหนาอย่างน้อย ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ยึดด้วยสกรูยิงโครงคร่าว โดยให้เว้นระยะห่างระหว่างโครงคร่าว หกสิบ เซนติเมตร และติดตั้งโครงคร่าวสองเส้น บริเวณรอยต่อระหว่างแผ่น เพื่อยึดกับแผ่นวีว่าบอร์ดคนละแผ่น จากนั้นยึดแผ่นวีว่าบอร์ดความหนา แปดถึงสิบ มิลลิเมตร เข้ากับโครงคร่าว ด้วยการใช้สกรูปลายสว่าน ยิงยึดตามแนวโครงหลัก โดยให้เว้นร่องรอยต่อระหว่างแผ่น สามถึงห้า มิลลิเมตร สำหรับระยะของการยิงสกรู ให้เว้นระยะการยึดสกรูจากขอบแผ่น สาม เซนติเมตร จากมุมแผ่น เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร และเว้นระยะห่างของสกรูแนวขอบแผ่น ยี่สิบ เซนติเมตร แนวกลางแผ่น ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ต่อมาการเก็บรอยต่อระหว่างแผ่นและหัวสกรู เริ่มจากทำความสะอาดร่องรอยต่อระหว่างแผ่น ใส่โฟมเส้นวีว่าระหว่างรอยต่อ ติดกระดาษกาวที่ขอบแผ่นทั้งสองข้าง ยิงโพลียูริเทนวีว่าเฟล็กซ์ลงในร่องที่เหลืออยู่ ปาดให้เรียบ แล้วลอกกระดาษกาวออก ทิ้งไว้อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงเริ่มทำการปิดหัวสกรูด้วยวีว่าอีพ็อกซี่ เพื่อให้สีของหัวสกรูใกล้เคียงกับสีของแผ่นวีว่าบอร์ด ทิ้งให้แห้งประมาณ สาม ชั่วโมง จึงขัดแต่งเนื้ออีพ็อกซี่ส่วนเกินออก ปิดท้ายด้วยการเคลือบใส ใช้วีว่าเคลียร์การ์ดเคลือบผิวแผ่นวีว่าบอร์ดเพื่อเพิ่มความสวยงาม โดยวีว่าเคลียร์การ์ดจะช่วยป้องกันการซึมผ่านของน้ำ และเพิ่มความทนทานต่อรังสี ยู วี เท่านี้ก็ได้ผนังสไตล์ลอฟท์พร้อมโชว์ผิวแล้ว ในกรณีที่ต้องการทำเป็นผนังกั้นห้อง สามารถใช้โครงคร่าวร่วมกัน และติดตั้งแผ่นวีว่าบอร์ดเหมือนกันทั้งสองด้าน หากต้องการทำผนังภายนอกแบบโชว์ผิว สำหรับผนังบ้านความสูงไม่เกินสองชั้น สามารถทำได้โดยใช้โครงคร่าวร่วมกับผนังภายใน แต่ให้ปรับระยะการติดตั้งโครงคร่าวตัว C และตัว U เป็น สี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร จากนั้นจึงยึดแผ่นวีว่าบอร์ดเข้ากับโครงคร่าวด้วยสกรูปลายสว่าน โดยใช้แผ่นความหนา สิบ มิลลิเมตร สำหรับผนังภายใน และความหนา สิบสอง มิลลิเมตร สำหรับผนังภายนอก เว้นรอยต่อระหว่างแผ่น ห้าถึงสิบ มิลลิเมตร เก็บร่องรอยต่อและหัวสกรู แล้วเคลือบใสเป็นขั้นตอนสุดท้าย นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งบนโครงเหล็กหรือผนังเดิมได้ โดยใช้เหล็กแปหลังคา ความหนา ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ยึดเข้ากับโครงเหล็กหรือผนังเดิม ที่ระยะห่างโครง สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ซื้อแผ่นวีว่าบอร์ดได้ที่ไหน?
เฟอร์ริ่งไลน์ ผู้แทนจำหน่ายแผ่นยิปซัมและโครงคร่าวตาช้าง อันดับหนึ่ง รับประกันคุณภาพด้วยรางวัลผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยม สิบ ปีซ้อน มีวัสดุฝาฝ้าจากแบรนด์ชั้นนำของประเทศ และอุปกรณ์ช่างฝ้าครบวงจร เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปัจจุบันมี ห้า สาขา มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ มีช่องทางออนไลน์ให้ติดตาม และที่สำคัญ มีบริการจากใจให้ลูกค้าทุกคน